เอามาอีกประเด็นหนึ่งเรื่องของทางรัฐ
ค่ะ รัฐบาลค่ะได้เร่งพัฒนาแอปพลิเคชันของทางรัฐค่ะ เพื่อให้ประชาชนเข้าถึงบริการจากภาครัฐได้อย่างสะดวกสบายแล้วก็คล่องตัวมากยิ่งขึ้นค่ะ นายสุพจน์เทียนวุฒิผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัล เปิดเผยว่าแอปพลิเคชันของทางรัฐ เป็นแพลตฟอร์มที่รัฐบาลได้พัฒนาขึ้น เพื่อให้ประชาชนคนไทยได้รับบริการต่างๆ จากทางภาครัฐได้อย่างสะดวกสบาย ครอบคลุมเข้าถึงง่าย ปลอดภัยแล้วก็โปร่งใสค่ะ สามารถตรวจสอบได้โดยเปิดให้บริการและ 84 บริการค่ะ เช่นเงินอุดหนุนเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด หนังสือรับรองผลการทดสอบโอเน็ตสิทธิประกันสังคม สิทธิหลักประกันสุขภาพ ข้อมูลเครดิตบูโร ตรวจสอบใบสั่งจราจรและชำระค่าปรับ และตรวจสอบเงินสะสมกบขเป็นต้นค่ะ
ปัจจุบันนะครับยอดดาวน์โหลดงานแอปพลิเคชันทางรัฐ ผมเน้นย้ำว่าทางรัฐนี่คือรอเรือไม้หันอากาศถอฐานนะครับ จำนวน 420,000 ดาวน์โหลดไปแล้ว มีผู้เข้าใช้งานตรวจสอบข้อมูลต่างๆในแอปพลิเคชันกว่า 4 ล้านครั้งสำหรับบริการที่ได้รับความนิยมมากที่สุดคือตรวจสอบเงินอุดหนุนเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด ตรวจสอบสิทธิประกันสังคมตรวจสอบข้อมูลส่วนบุคคลจากกรมการปกครองข้อมูลเครดิตบูโรพร้อมเชิญชวนประชาชนในคราวนี้นะครับดาวน์โหลดแอปพลิเคชันทางรัฐเพื่อตรวจสอบข้อมูลต่างๆของตนเองที่อยู่หน่วยงานภาครัฐด้วยแอปพลิเคชันเดียวโดยสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ทั้งระบบ iOS และ Android